ทะเลสาบอูร์เมีย ทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อยู่ในอิหร่านค่ะ
คลิปนี้เรากำลังสิไปเมืองโอรุมิเยะนะคะ เมืองนี้สิเป็นเมืองที่ มีของเก่าขายนะคะ สุอย่างบ่บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า เอ่อเป็นเสื้อผ้าเป็นของเก่าสุอย่างค่ะ ที่นำมาจากหลายเมืองหลายหลายประเทศนะคะนำเข้าสิมาขายอยู่เมืองนี้นะคะ แล้วก็สิมีเกี่ยวกับอ่า โคลนมาร์กหน้านะคะ อันนี้เป็นโคลนมาร์กหน้า ของอิหร่านสิ นำจากเมืองโอรุมิเยะเนี่ยค่ะไป ขายส่งออกไปต่างประเทศนะคะ เป็น โคลนที่ได้จาก น่าจะเป็นแหล่ง แหล่งน้ำที่เป็นมีความเข้มหลายค่ะ แล้วโคลนข้างล่างมันก็สิเป็นสีดำนะคะ มันสามารถที่เอาไปมาร์กหน้าแล้วเฮ็ดให้ผิวหน้าเนี่ยมีสภาพดีนะคะ แต่ว่าบ่มีจำหน่ายในอิหร่านนะคะสิมีการส่งออกไปต่างประเทศนะ
Canım tək istədiklərim, gəlmədi gözlədiklərim. Varmı yoxmu bilinməz mi? Hər istəyimdə, arzularımda görürəm səni yuxularımda. Uzaq deyilsən bir an canım.
Yazdım adını könlüme. Nedir eşq, nedir məhəbbət? Mən hələ indi bilmişəm. Bu eşkimin ilki sonu çarədir hər dərd. O gələn yollara gözlərim həsrətlə baxır.
นี่สิเป็นทะเลเกลือเมืองโอรุมิเยะค่ะ ทะเลเกลือตรงนี้สิมีโคลน โคลนคุณภาพสูงนะคะ คุณภาพดีที่ใส่ส่งออกไปต่างประเทศนะคะ โคลนจากโคลนมาร์กหน้าจากเมืองโอรุมิเยะนะคะ เป็นโคลนที่ได้จากสาหร่ายสีแดงนะคะ มีการหมักโต ของสาหร่ายสีแดงที่ เอ่อสาหร่ายสีแดงตัวนี้อะมีอ่ามีประโยชน์ก็คือเฮ็ดให้ผิวหน้านะคะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ เวลาสาหร่ายหมักโตตายลงไปแล้วมันก็เกิดการหมักโตเป็นโคลนตมสีดำนะคะ
ทะเลสาบอูเมียนะคะ ทะเลสาบที่แต่ก่อนนี่สิเคยมีน้ำนะคะ แต่ปัจจุบันนี้น้ำนี่แห้งลงไปนะคะ เนื่องจากเอ่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งของอิหร่านที่มีการแห้งแล้งต่อเนื่องนะคะ ปัจจุบันกำลังสิมีการอ่าปรับปรุงบูรณะนะคะ